เตือนทุกคนอีกครั้งนะคะ ซื้อมาสไปใส่กันด้วย เพราะตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลจ้ะ ลูกก็ไข้กลับมานะคะ ก็เลยมานอนแอดมิดนะ ตอนนี้ข้อมูลจากคุณหมอก็คือ ไข้หวัดใหญ่กับโควิดเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะ แล้วก็จะติดมาจากพ่อแม่ที่ไปทำงานนอกบ้านนะคะ แล้วก็มาติดลูกเล็กๆที่แบบเป็นเบบีนะคะ ก็คือแอดมิดอยู่เนี่ยห้องข้างๆกัน เยอะแยะไปหมดเลยแม่ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ระวังนะคะ อย่างอันเนี้ยแนะนำเลย อันเนี้ยเราก็หยิบมาอันเดียวเมื่อวานนะคะ จากบ้านใส่มาจนถึงตอนเนี้ย ใส่สบายมาก คือมันหายใจสะดวกอะเป็นมาสที่สามารถใส่ทั้งวันได้โดยแบบแทบจะไม่ถอดเลยได้นะ ยี่ห้ออื่นก็คือใส่ได้แต่มันจะแบบอึดอัดนิดนึง เราว่าอันเนี้ยคือถ้าต้องใส่นานๆใส่ทั้งวันอะแนะนำนะคะ อันนี้นะ ก็ลูกเราก็ ป่วยนะ แต่ว่าแม่ก็ยังแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะ ก็คือเพราะว่าเราพยายามใส่มาสก์ทุกวันเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็เลยยังรอดอยู่นะ ก็ทุกคนรักษาตัวด้วยนะคะ หนักจริงนะคะ รอบนี้ของลูกเราก็คือครึ่งห้องหยุดเรียนแล้วนะตอนนี้